ช่วงฟุกรี แมว รีวิวแมวหรือเปล่า นี่เหมียว นี่คือแมวตัวเดิมนะครับที่มันน่าจะสาม หลายปีแล้วนะที่เคยถ่ายไว้แต่ตอนนี้คือลบไปแล้วเนาะ ไม่รู้ว่ายังมีอยู่เปล่า นี่คือแมวตัวเดิมที่ อ้วนแล้วพัฒนาแล้ว เอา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  ยุ้ย เฮ้ยกูว่ากูว่ากูว่ากู ปาดหน่อย เย้ย ปาด <laughs> ปาดสนุกมากเลยเจ้าเหมียว ไม่รู้ชื่อนะจ๊ะเจ้าเหมียว เย้ย อุ๊ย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  อุ๊ย อุ๊ย ได้แผลไหมเนี่ย อือ ดูไข่ดูไข่ เอาไม่ให้ดูอ่ะ อ่ะเกาเกาเกาอ๋ออ๋อเส้นเส้นเส้นสาย หยุดเดี๋ยวนี้หยุดที่อ้อนสักดีดี เจ้ารู้ไหมเจ้าพาใครมาด้วย เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าพามดมาเนี่ย ไปมองหน้ามองหน้าหาเรื่อง เอ้ย ขอโทษด้วยนะครับที่สายมันอ่าใส่หูฟังอาจจะยาวไปหน่อยแล้วจะมองเรียกว่าไงอ่ะ สายเนี่ยจะเห็นกล้องเนาะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ แล้วก็พวกอะไรโผล่ๆมานี้ก็อาจจะ ขออภัยด้วยนะ ก็มันผมถือนะผมถือกล้องอยู่ นะ แสงตะวันยามเช้าหรือเปล่า นี่ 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 งำหน้าตา ดูครับหน้าตาอ้อนวอน หลบกล้องด้วย ยิงเราอะยิงอะเออ ยิงอะยิงอะ โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก็มาเล่นกับแมวเฉยๆไม่มีอะไรมากต้องมาโฟกัส โฟกัสอีก คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ โอ้ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ เย้ เหมียวเหมียวเหมียว จิ้มไม่